สวัสดีครับเพื่อนๆ คุณเคยเจอแบบนี้ไหม ลองนึกภาพตามนะครับ คุณจ้างผู้รับเหมาสร้างโครงการใหญ่ เขารับเงิน ทำงานช้า คุณต่อสัญญาให้ 3 ครั้ง และสุดท้ายเขาก็ยังทิ้งงาน
คุณกำลังจะฟ้องเขาเต็มที่ แต่แล้วคุณกลับได้รับจดหมายว่า ผู้รับเหมาของคุณถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์ ล้มละลายแล้วครับ
คำถามคือในเมื่อสัญญายังอยู่ คุณจะไปบังคับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์คือคนที่เข้ามายึดทรัพย์ของลูกหนี้ ให้กลับมาทำงานก่อสร้างต่อให้เสร็จได้หรือไม่ ไปฟังคดีจริงเรื่องนี้กันครับ
เรื่องนี้เป็นคดีจริงตามคำพิพากษาฎีกาที่ 8751/2538 เรื่องมีว่า
ผู้ร้องคือผู้ว่าจ้าง จ้างจำเลยซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างคลองส่งน้ำมูลค่า 3.6 ล้านบาท ผู้รับเหมาทำงานไม่เสร็จตามกำหนดครับ ผู้ว่าจ้างก็ใจดีต่อสัญญาให้ 3 ครั้ง รวม 510 วัน แต่สุดท้ายผู้รับเหมาก็ยังทิ้งงานอีกที
ยังไม่ทันได้จะได้ฟ้องค่าเสียหาย ผู้รับเหมาจำเลยก็ถูกศาลสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดล้มละลายไปก่อน
ทีนี้ผู้ว่าจ้างคือผู้ร้อง ก็เลยไปแจ้งผู้คัดค้าน ซึ่งก็คือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ที่เข้ามาคุมบัญชีของผู้ล้มละลายนะ บอกว่าสัญญายังไม่จบนะ คุณต้องกลับมาทำงานที่ค้างไว้ต่อให้เสร็จภายใน 15 วัน
เดาว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ตอบกลับมาว่า